ฏิบัติการคลิกชีวิต Money Make Over สนับสนุนโดยกองทุนรวมคนไทยใจดีการลงทุนที่ให้คุณทำดีตั้งแต่บาทแรกของเงินลงทุน0 2674 6488ลงทุนในกองทุนรวมโทร0 2657 5757บลจกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจทหารไทยผู้ชีวิตการลงทุน โทร1725ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนอบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน0 2626 7777บริษัทไทยเบ,บเร์เรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลงมีความสำเร็จตลอด23ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ6รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บวกแก้วบวกแก้วสองบุวหลงตราสารทุณ r m f บุวหลง LTF บุวหลง LTF 75จากการเงินธนาคารและบุวหลงตราสารนี้ r m f จากมอร์นิสต้าไทยเนสธนาคารกรุงเทพโท133 3่กองทุนบัวหลงโทร026746488กดสกดแการลงทุนในความเสี่ยงคุณลงทุนควรศึกษาข้อมูลคุณมือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดี ปฏิบัติการคลิกชีวิต Money กโอเวอร์สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะปฏิบัติการพลิกชีวิตในช่วงนี้นะคะอยู่กับดิฉันซลีนาผู้เอี่ยมส่วนคุณรัชพล่าวาน,นิชก็อยู่กันด้วยนะคะมาทางสายโทรศัพท์สวัสดีค่ะคุณรัชพลสวัสดีครับสวัสดีค่ะกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนไปแล้วเนาะขนาดนั้นเลย <laughs> แม้คนณั่้เราดูนะดิฉันรีบกลับบ้านไปดูเลย เช็คเรตติ้งโอ้สุอสนานดีค่ะเมื่อวานคุณประชพลออกทีวีกับอาจารย์กัญชัยอันรากเน้ะของรายการหมอคนหมอความทางดิวทีวีหมออะไรหมอเงินหมอความทางดิวทีวีนะคะมีคนแซวบอกขาดหมอดูหมอดูหมอนวดหมอผีคนพี่ตู่วรันธาราภูมาแซวในเฟซบุ๊กเมื่อคืนแกมาเป็นหมอดูซะหน่อยหมอนวดหมอผีเนี่ยอ่าแล้วเป็นยังไงผลตอบรับวันแรกโอ้ดีครับดีครับ ก็ีนา้อาจจะเปิดช่องทางนอกเหนือจากแฟนเพจหมอเงินหมอความก็ไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็อาจจะอีกช่องทางหนึ่งเนื่องจากพ่อเท่าไม่แก่เยอะดูกันทั่วประเทศก็จะให้ส่งจดหมายเข้ามาก็ได้อ๋อเขียนเป็นหน้าตองเนี่ยอ่าเป็นเขียนจากหน้าซออเลยเนาะค่ะนะฮะวงเล็บรายการหมอเงินหมอความเนี่ยแล้วก็แล้วก็ที่อยู่ของ daily n e w เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอามาบอกกันอืมนี่ก็หวังใจว่าอีกอีกไม่นานในนาคตเนี่อาจจะมีเป็นสายโทรศัพท์เข้ามาถามกันสดๆเลยนะแบบทันอกทันใจนะคุณรัชพลเหระใช่กำลังเดี๋ยวประสานสักนิดหนึ่งระบบเสียงอะไรสักนิดนึงนะฮะอาจจะสัปดาห์หน้าครับค่ะยังไงอย่าลืมเก็บพุงไว้นะคะคุณรัชพลคนแซวเยอะเลยเด่นมา เด่นมากเลยเด่นเด่นเอามาดูการลงทุนกันก่อนนะตอนนี้ตลาดบวกไปสองจุดหกสามจุดนะคะอยู่ที่พันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดกว่าเนาะอ่เมื่อวานลงไปสี่จุด เ8จุดนะคะเมื่อวานเนี่ยปิดไป1,579วันนี้บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะก็0 1 7ด้วยมูลค่าการซื้อขายในช่วงนี้17,823ล้านมาดูที่10อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะไทยโซล่า r อ n เน g y ค่ะตอนนี้บวกอยู่70สตางอยู่ที่10บาท10 ฟอร์มาสนะคะขึ้นไป80สตางค์7บาท20ระยองวายค่ะบาท55้าบห้าบวกไปอยู่ที่8บาท95ทีวีแซดนะคะ62สตางต์งขึ้นมาสางต์งซูเปอร์ค่ะลงไปบาท20อยู่ที่18บาท30 CG ิดีวอลรันสามปรับลง13สสางต์งนะคะตอนนี้อยู่ที่1บาท3สางต์งส่วน b t s นี่ขยับขึ้นบวกมา30สตาตคงค่ะ ราคาล่าสุด10บาท50เอเวอร์แลนด์ hmm. นะคะปรับลงไป30สตางค์4บาท14ธนาคารไทยพาณิชย์บวกมา1บาทอยู่ที่182.50บีเอ mm hmm. นะคะเพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานบวกไป90สตางค์นะคะตอนนี้อยู่ที่22บาท90ก็บางกอกแอลเสนะคะอันดับที่10ค่ะ mm hmm. ไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจเท่าไหร mm ่นะครับจองแม้วันแรกท mm ี hmm. ก่ปรับลง mm hmm. เยอะค่ะส่วนหนึ่ง เมื่อคืนดาวโจนก็ลงนะฮะลบ24.28อยู่มื่นเจ็ดพันสามร้อยหดสอี่แต่ถึง 500, นีห้ารอยมีลงตรงตง,ตงลบ0.24เจุดส่นั้นเองสองพันต่างฝั่งนการนี็เมือ่อเมื่อวานก็มีข่าวใหญ่ว่ามีเอ,อเจ j ีมอ r แกนนี่โดนเอ,อ,อาจจะโดน กหาเรื่องไอ้การเรื่องอาตากลกเปลี่ยนเนี่ยไม่รายละเอียดเนี่ยยังไม่ค่อยจะเจ็เ,เดี๋ยวไว้ผมหารายละเอียดแ,แล้วมาเล่าให้ฟังส่วนส่วน<ต>ที่<ต>ลงหนักท<ะ>ี่เป็นน้ํามันนะแต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นกับเฮ่องกงนียังเ<ภ>ึ<ภ>้นแรงนะ<ภ><ภ>ไายไม่หยุดเลยนี่ค่อีนี่บวกไปอีกสามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์วันนี้เนี่ยบวกห้าร<ภ>้อยสามสิบเอีดจมทนห้าร้อยสี่สิบสามอ่ะ นะห่างเสงี่บวกสี่สามจุดแปดสองอยู่สองหนึ่งสามทองคำอย่างเต้เออทองคำนี่กระดึ๊บขึ้นมาได้สักสุดสุดสองเหรียญมาหนึ่งจุดเก้าหนึ่งอยู่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดน้ำมันนี่ไปอ่าวแล้วทะลุทะล่าไปนะตอนนี้เนี่ยลงไปที่เจ็ดสแปดเหรียญเจ็แปดเซนสำหรับ WTI นะคะเป็นสัญญาสุงอัลกันวาคมแล้ไปหนึ่งเหรียญเจ็ดสิหกเซนหรือว่าต่ำสุดตั้งแต่ปีสองพันสิบสองเดือนมิถุนายนนะ ขนาที่เบรนเน่ลงไปหนึ่งเหรียญแปดเซนค่ะอยู่ที่ 84, 1, 7, 8ปดสิบสี่เหรียญเจ็ดสิบแปดเซนนะคะก็ผลจากเรื่องของซาอุที่จะลดราคาขายน้ำมันดิบให้กับสหรัฐนะคะแต่ว่าจะไปขึ้นที่ภูม,มิภาคอื่นอืมจะดูเหมือนสต็อกน้ำมันม,มันเยอะอะช่วงนี้นะค,ะค่ะแล้วก็ประกอบกับนี่แหละไอคิวอีของญี่ปุ่นนี่ก็ทำเม็ดเงินมันก็ไปหาลผลตอบแทนในพูกาสารที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะตอนนี้ก็ไปตลาดหุ้นโตเกียวกันฮ่องกงกัน จะมาไทยเมื่อไหร่นี้เราต้องรุ้มกันต่อนะอาแขนรออยู่นะช่วงหน้าเนี่ยจะพาไปดูกองทุนเป็นกองทุนที่ไปลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศของ T A B A M จะเป็นกองทุนอะไรเดี๋ยวคุณไพศาลคุณตํารงชัยจะได้มาเล่าให้ฟังกันตอนนี้พักสักครู่ค่ะปฏิบตัติการวลิกชีวิต money back over สนับสนุนโดยกองทุนรวมคนไทยใจดีการลงทุน ที่ให้คุณทำดีตั้งแต่บาทแรกของเงินลงทุน026746488ลงทุนในกองทุนรวมโทร026575757บลจกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร1725ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนอบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาศเซียน 0 2 6 2 6 7 7 7 7บริษัทไทยเบเวอร์เรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness แม่บอกว่าวันนั้นตอนที่เกิดหนูตัวเล็กท่าลูกแมวก็อยู่ในท้องแค่หกเดือนนิดๆดแม่เลยกลัวว่าหนูคงจะไม่ได้เป็นลูกแม่ แม่บอกว่าวันนั้นตอนที่เกิดหนูตัวเล็กเท่ลูกแมวเพราะอยู่ในท้องแค่หกเดือนนิดๆแม่เลยกลัวว่าหนูคงจะไม่ได้เป็นลูกแมแ่แล้วแต่คุณหมอก็ช่วยหนูไว้วันนี้หนูอายุห้าขบแล้วค่ะขับคุณนค่าคุณหมอเพราะเราเข้าใจถึงคุณค่าของลูกน้อยที่มีต่อพ่อแม่โรงพยาบาลสมิติเวชรักษาด้วยความเชี่ยวชาติพยาบาลด้วยความใส่ใจ To t a l l y Truly Care 0 2นย1 8 1 8เเวลาลงทุนความสําเร็จที่ได้รับต่อนเนื่องและนานพอคือสิ่งสาคัญกองทุนบุญหลวงมีความสําเร็จตลอด23ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับหรางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บวกแก้วบวกแก้วสองบัวหลวงตราสารทุน r ารบัวหลวง LTF บุวหลวง LTF- 75จากการเงินธนาคารและบุวหลวงตราสารน,นี้าร์เมอจากมอนิสตาไทยแลนด์ธนาคารกรุงเทพโทร1 3 3 3กองกทุนบัวหลวงโทร026746488กด8่กด การลงทุนในความเสี่ยงคุณลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มูลประสีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตปฏิบัติการพิชีวิต money back over คุณฟังค้าช่วงนี้เรามาพูดคุยกับคุณไพศาลครุตตมรงชัยค่ะรองกรรมการผู้จัดการสายงานที่ปรึกษาการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนการหไทยวันนี้มีกองทุนใหม่มาแนะนํากันนะคะสวัสดีค่ะคุณไพศาลสวัสดีครับค่ะอยู่กับคุณราชพลด้วยนะคะ ออสวัสดีครับค่ะเห็นว่าจะพาไปแนะนํากองทุนเปิดฐานไทย global r e ล l return นะคะเป็นยังไงบ้างตัวนี้ก็กองทุนเนี้ยต้องเรียนได้เรียนให้ทราบว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจมากนะครับ mm hmm. เนื่องจากว่าตัวกองทุนหลักเนี่ยสามารถลงทุนได้อย่างอย่างครอบคลุมทั่วทุกสินทรัพย์แล้วก็ทั่วทุกภูมิภาคทั่วโลกความหมายคือ,อนี้ครับ ความหมายก็คือว่าเรียกเรียกะลยนะโกล g l o b a l Real Return ครับ Global ก็คือทั่วโลก Real Return ก็คือว่าตัวกองทุนเนี้ยพยายามสร้างผลตอบแทนให้ชนะเงินเฟ้อเงินเฟ้อของบริษัทอย่างอย่างพวกกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มกลุ่มประเทศที่เป็นผู้นําด้านอุตสาหกรรมะครับไม่ต่ำกห้าเปอร์เซ็นต์อ้ว GMO ที่มาจากไรนะ GMO เป็นชื่อย่อของผู้ก่อตั้งครับ Founder ครับเราอาจจะยัง,งงงว่าเหมือนกับนึกว่า GMO แบบฮันดุกรมอะไรอย่างเงี้งยใช่ครับตัวตัวบริษัทหลักทรัพย์จัดการนี้เขาตั้งตั้งแต่ปี1977แล้วครับก่อนจะมีค o m m e r GMO ซะอีกฮะนอแต่ว่าตัวอกองทุนที่เป็น Master Fund น <M ath Francisco> ี่คื Google Real Estate ใช่มครับแลจะย้ายก็ไปลงทุนในตราสารทุนเป็นหลักละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลก จริงๆต้องเรียนกไไ็ทราบว่าอาเป็นตาสารทนุนบวกกับพวกพวกที่เป็นฟิกินค้มหรือว่าพวกเออ,อนุพันธ์ก็ได้หรือ <c oughs> เรียว่าเตดก็ได้อย่างนี้ยครับ <c oughs> อ๋อเหรอแล้วก็ภูมิภาคที่ไปลงทุนเนี้มีตั้งแต่ในอเมริกายุโรปญี่ปุน่นหรือแม้แต่กระทั่งประเทศที่เป็นประเทศกําลังพัฒนา <c oughs> อย่างเอเชี C e ย C e R ก็มาด้วยอเงี้ยเหรอคะเอเชียก็มาด้วย เห็นเห็นดูในหนังสือที่ชวนนี่บอกว่าตั้งแต่2001ถึงสิงหา2014เนี่ก็เออฉลี่ยผลตอบแทนที่ประมาณ12เปอร์เซ็นใช่ไหมครับใช่ครับก็เทียบกับการลงทุนในหุ้นทั่วโลกเนี่ยตัวกองทุนเองเนี่ยก็มีผลการดําเนินงานที่ค่อนข้างต้องบอกว่าโดดเด่นเหนือหินทรัพย์อื่นๆครับหุ้นทั่วโลกมันประมาณ6เปเซ็น6เปอร์เ็น การรัฐก็หกเปอร์เซ็นตนะประมาณหกเปอร์เซ็นตยกเว้นหุ้นในประเทศอย่างอิมเมจิ้งอย่างไทยเนี้ยก็อาจจะเป็นมากกว่าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าตัวในการบร,ริหารจัดการของกองทุนเขาอันนี้ก็คือทางผู้จัดการกองทุนเขาก็จะปรับน้ําหนักปรับปรับเวทตามสถานการณ์ตามการตัดสินใจของเขาใช่ไหมฮะใช่ครับเนื่องจากว่าผู้จัดการกองทุนเขาก็มีประสบการณ์ค่อนข้างมากนะครับอยู่ในในธุรกิจ การลงทุนเนี้ยไม่ตกองสิบยี่สิบปี่ละทพันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆในช่วงที่เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี2008นะครับถ้าหากว่าท่านใดลงทุนในหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือหุ้นสารัฐหรือว่ากองทุนที่เป็นกองทุนประเภท asset allocation นะครับก็มักจะขาดทุนประมาณสักเออมากกว่า20 อ่านะครับแต่ตัวกองทุนนี้กองหลักเองเนี่ยในในปี2008ดเนี่ยขาดทุนเพียงแค่สิบเ็ดเปอร์เซ็นเท่านั้นเองเท่าไหร่นะสิบเ็ดเปอร์เซ็นค่ะน้อยมากสิบ1อ็ดสิบอ็ดใช่ไหมคะ1นึ่งหนึ่งครับสิบเอดปอร์เซ็นต์อต้องบอกว่าน้อยกว่าการลงทุนในหุ้นโดยรวมเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าเวลาที่เขาได้กําไรเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยก็มักจะมากมากกว่าแต่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบแบบชนะหุ้น ในปีที่หุ้นเขาโดดเด่นมากๆเพราะว่าตัวกองทุนเองก็มีการลงทุนในตราสารอย่างอื่นบางส่วนครับนะครับอย่างสถานการณ์ตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าเราดูเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มฟื้นหุ้นก็ขึ้นไปเยอะและญี่ปุ่นนี้ก็ขึ้นเป็นกระทิงเปลี่ยวมาเลยเนี่ยครับเป็นี้เวลาวางน้ําหนักการลงทุนผู้จัดการกองทุนก็อาจจะต้องเวทดีๆเหมือนกันใช่ไหมใช่ครับคือเนื่องจากว่าตัวกองทุนเองสามารถไปลงทุนในหุ้นทุกภูมิภาคทั่ว ทั่วโลกดังนั้นเองเนี่ยเวลาที่เขาเห็นว่าเอ่อภุ่ภาพอย่างเช่นหุ้นในอเมริกาหรือหุ้นในในยุโรปอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตนะฮะอย่างยุโรปเนี่ยเขาก็ยออาจจะลดสัดส่วนพวกนี้เขาเขาจะหาหามูลค่าที่แท้จริงของตัวหุ้นว่าาหุ้นมีมีราคาสูงเกินไปหรือไม่ถ้าว่ามีราคาสูงเกินไปก็อาจจะลดสัดส่วนได้ครับอันนี้มีเน้นเน้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษือเป่าฮะหรือว่าทั่วทั่วไป จริงๆตัวกองทุนหลักเนี่ยไม่มีไม่มีแคปว่าต้องลงทุนในหุ้นสัดส่วนเท่าใดลงทุนในฟิกอินคัมในสัดส่วนเท่าใดเขาสามารถปรับเปลี่ยนได้จากศูนย์ถึงร้อยเลยเพราะฉะนั้นก็จะมีกลงทุนระดับความเสี่ยงของผู้ลงทุนนี้ก็ต้องประเภทริส k ทเกอร์หน่อยเนาะใช่ครับก็จะเป็นกองทุนประเภทเออแนนแอ s ส l u ร e เทิร์นแต่ที่ผ่านมาก็ต้องต้องบอกได้ว่าผู้จัดการกองทุน มีมีฝีมือทําได้ค่อนข้างดีมากมเมื่อเทียบกับกอ,องทุนอื่นๆครับเอื่องนี้เป็นี่เห็นมผมเห็นได้ที่จะกาลังจะ IPO เนี่ยวันที่สามใช่ไหมฮะวันที่สามถึงวันที่ส <11 4. S 1> ิบสี่พฤกษิกายนกสบเดือนนี้ครับอืมแต่นี้เห็นบอกเริ่มต้นนี่ห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทอ๋อใช่ครับขั้นต่ำห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทจะต้องเป็นนักลงทุนยอะเันเครดิตเตอร์ก่อนทำไมต้องเยอะขนาดนั้นนะคะ เอเนื่องจากว่าเกณฑ์ตอนนี้ตัวกองทุนเองเนี่ยยังปิดกฎของทางสำนักง,งานกลตอของบ้านเรานะฮะว่านักลงทุนเองเนี่ยจะต้องเป็นนักลงทุนที่ค่อนข้างมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการลงทุนเอ,อผมเข้าใจว่าในอนาคตประกาศของทางสำนักง,งานกลตอ,อาจจะเปลี่ยนแล้วก็าอาจจะทําให้นักลงทุนทั่วไป ที่เป็นรายย่อยสามารถลงทุนกบได้ในอนาคตครับอฟังอย่างนี้เหมือนกับว่ากองทุนนี้ต้องการความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่ากองทุนอื่นเหรอคะใช่ครับผมเนื่องจากว่าออมีการลงทุนที่หลากหลายมากแล้วก็มีการลงทุนในอนุพันธ์บางส่วนด้วยครับเพราะงั้นเกิดบางจังหวะเกิด ผลตอบแทนมันลดลงไปเยอะๆหรือเกิดหุ้นแคลสตกอ,อกตกใจกันอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับใช่ครับผมก็อ,มอย่างที่เรียนไตรบนรฮะมีการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายอแล้วก็ก็เนื่องจากว่าเกณฑ์กฎเกณฑ์ปัจจุบันของบ้านเราเนี้ยหากว่าเราลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายเช่นเชนกองทุนหลักที่ทําอยู่เนี่ยจําเป็นที่จะต้องเป็นนักลงทุนที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการล<ข>งทุนครับค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยถึงความเสี่ยงเพิ่มเติมกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ ปฏิบัติการคลิกชีวิต Mo น e ี่เบคโอเวอสนับสนุนโดยกองทุนรวมคนไทยใจดีการลงทุนที่ให้คุณทำดีตั้งแต่บาทแรกของเงินลงทุน026746488ลงทุนในกองทุนรวมโทร026575757บลจกรุงศร,รีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจทหารไทยผู้ชีวิตการลงทุน โทร1น2 5ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนอบอุ่นเหมือนบ้านทุกที่ในอาเซียน026267777บริษัทไทยเบอร์เรดจำกัดมหาชน The Circle of Happiness เวลาลงทุนความสําเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสําคัญกองทุนบูหลวงมีความสําเร็จตลอด23ปีที่ผ่านมาล่าสุดกะบมรางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บวกแก้วบวกแก้วสองบูหลวงตราสารทุน RMF บูหลวง LTF บูหลวง LTF 75จากการเงินธนาคารและบูหลวงตราสารน,นี้ RMF จากมอนิสตาไทยแลนด์ธนาคารกรุงเทพโทร1333กองทุนบูหลวงโทร026746488กด 8, 8. การลงทุนในความเสี่ยงคุณลงทุนคุณศึกษาข้ขอมูลคุณมูลภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินง,งานในอดีตไม่ได้ยืงงนยันถึงผลการดำเนินง,งานในอนาคตปลายปีจะลงทุนใน LTF RMF ไว้ลดภาษีกองทุนไหนดีอ่ะก็ลองกองทุนเดิมที่ซื้อปีที่แล้วไงผลตอบแทนดีเหรอ,อมไม่รู้สิ LTF RMF ของทุกท <Ooh. S 3> ี่ให้คุณลดภาษีเหมือนกันแต่ผลตอบแทนต่างกันก่อนลงทุนปีนี้คือผลตอบแทนที่ผ่านมาและพิจารณาให้ดี LTF RMF ของบลจกกรุงศรีให้คุณได้ลดภาษีพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีสอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทรบอจกรุงศรี0 2 657 57 5 7หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขาการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนลงทุนปัจจุบันพลิกชีวิต money makeover ทางฝั่งคาเราคุยกับคุณไพศาลพุทธดำรงชัยนะคะรองกรรมการผูจาการสายงานที่ปรึกษาการลงทุนจาก TMBAM ถึงกองทุนเปิดฐานไทย global real return เมื่อสักครู<ม>่คุยกันถึงเรื่องของความเสี่ยงต่างๆมีอะไรเพิ่มเติมในส่วนความเสี่ยงบ้างคะจริงๆเนี้ยตัวกองทุนเนี้ยถ้าหากว่าเป็นกองทุนที่เป็น spy ที่ active ก็คือการกองทุนพยายามแสวงหาผลกําไรที่ที่โดดเด่นชนะชนะกองทุนอื่นๆเนี้ย ความเสี่ยงที่สําคัญก็คือความเสี่ยงของของผู้จัดการกองทุนนะครับเพราะว่าผู้จัดการกองทุนเองเนี่ยเออจะต้องเป็นคนที่ที่ตัดสินใจตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับว่าทิศทางของสินทรัพย์ราคาสินทรัพย์ในในโลกนี้หรือในภูมิภาคนี้หรือสินทรัพย์ใดน่าน่าจะลงทุนดีกว่าสินทรัพย์อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นตัว กองทุนหลักที่ที่ทางบริจตไทยได้เลือกเนี่ยเราเองเรามองแล้วว่าในช่วงสิบสองปีสิบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวผู้จัดการกองทุนเนี่ยค่อนข้างต้องบอกว่าตัดัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับเมื่อเทียบกับกองทุนอื่นๆทําให้ผลการดําเนินงานที่ผ่านมาตลอดติกต่อปีที่ผ่านมาเนี่ยโดดเด่นชนะกองทุนอื่นอ่นครับอ๊ะมันไม่เ,เห็นบอกว่าไม่ในเรื่องของออการการอัตรา ป้องกันราราแลกเปลี่ยนนี่ก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับก็คือความหมายก็คือว่าตัวกองหลักเนี่ยจะเป็นสกุลยูเอสดอลลาร์เพอมาเป็นเราเราเป็นคนไทยก็เป็นสกุลบาทการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจเนี่ยก็คือตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนของบริจเถานไทยครับ แต่นเฉี่ยแล้เราก็มักจะป้องกันความเสี่ยงไม่ต่ำกว่า75เปอร์เซ็นครับแล้วความเสี่ยงสภาพคล่องนะคะเป็นยังไงคะเวลาขายกองทุนจะได้รับเงินคืนทีบกสี่ครับก็คือดูว่าเป็นคอของกองทุนเปิดนะก็คือก็ซื้อขายในตลาดัทรัพย์ได้ด้วยได้ซื้อขายในซื้อขายกับบริจอฐานไทยซื้อขายผ่านตัวแทนขายอย่างเช่น TMB Bank หรือบริษัทบ็กเกอร์อื่นๆครับ ได้เห็นบอกนโยบายก็จ่ายผลผลาตไม่เกินปีละสี่ครั้งครับอ๋ออันนี้ก็เหมาะกับเงินเย็นหน่อยใช่ไหมฮะเหมาะกับเงินเย็นแล้วเราเราเองเรามองว่าตัวกองทุนนี้ยอาจจะเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่า core asset ก็คือว่าเป็นสมมติว่าเรามีเงินร้อยบาทอาจจะลงทุนในกองทุนนี้สักยี่สิบสามสิบบาทเพราะว่ามันจะสร้างผลตอบแทนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอให้กับผู้ลงทุนในอนาคตได้ครับ อืมอืมอืมอ่เออน่าสนใจนะก็วันที่สามถึงสิบสี่พฤิกายนนี้นะฮะก็ไทย ที่ TMB Bank ทุกสาขาที่บอจอฐานไทยโทรหนึ่งเจสองห้าครับก็ขั้นต่ำห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะแต่ว่าลงทุนครั้งถัดไปเนี่ยไม่ต้องมือหนักขนาดนั้นหนึ่งหมื่นก็ลงทุนได้นะคะใช่ครับผมเออพูดถึงลงทุนขั้นต่ำห้าแสนเนี่ยกองอื่นๆมีกองไหนที่ต้องลงทุนขั้นต่ำแบบนี้บ้างไหมคะเออกองที่เป็น accredited investor ส่วนใหญ่ก็จะ start ที่ประมาณห้าแสนหนึ่งหมื่นบาททุกกองทุนครับครับก็คือจะเป็นปลายของ ของป้องเป็นนักลงทุนที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการลงทุนสักนิดหนึ่งครับครับเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนคะจริงๆเหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้บ้างเพราะว่าความเสี่ยงของนักลงทุนนี้อยู่ในระดับสามก็คือความเสี่ยงกลางๆไม่มไม่ถึงขั้นเป็นแบบนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้อย่างความเสี่ยงหุน้นหรือความเสี่ยงเอพวกสินทรัพย์ทางเลือก เห็นเ,เป็นกลางๆเป็นบาลานซ์ฟันอย่างเงี้ยเขาเรียกอย่างนั้นนะครับอืแต่แน่ๆมันเริ่มต้นที่ห้าแสนหนึ่งก็ต้องยอมกับนะ้นรับที่ว่า <ๆ S 1> ต้องมีมีต้งตังตั้งนิดนึงครับทีนี้ท,นทีนี้จะเห็นว่ามีอย่างปันผลเนี่ยไม่เกินปีละสี่ครั้งที่ผ่านมาเขาจ่ายอัตรายังไงบ้างฮะตามสถิติย้อนหลังจริงๆตัวกองทุนหลักเนี่ยก็จะมีหลายคลาสทั้งคลาสที่จ่ายปันผลและไม่จ่ายแต่ว่าพอมาถึงบ้านเราเนี่ยเราก็จะพยายาม ทำเหมือนกับว่า,านักลงทุนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทที่เออยากได้รับเงินปันผลเพื่อเพื่อได้มีมีเงินกลับไปบ้างนะฮะ<ฆ>ทุกสามเดือนเราก็เลยมองว่าน่าจะการจ่ายเงินปันผลน่าจะตอบโจทย์นักลงทุนไทยครับอทีนี้ถ้าถ้าจ่ายหมายถึงกรณีถ้าว่าจ่ายเยอะ n อ v นอีมันก็ไม่ค่อยโตไปไหนสิคะ<ฆ>แต่มัน<ฆ>จะได้ปันผลแทนอย่างนั้นใช่ไหมคะ้อยเขาก็จะเก็บบางส่วนเอาไว้ให้เอ v นอีค่อยค่อยเปิบโตครับอืม ค่าธรรมเนียมแพงเลยครับคบ่าธรรมเนียมตัวฟอนต์เอ็นเนี่ยหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นครับหมาถึง<ะ>ทุกครั้งที่ซื้อและขายอ่าทุกครั้งที่ซื้อครับขายจะไม่มีครับออขายไม่มีมมอก็จะใกล้เคียงกับกองทุนประเภทเดียวกันนะคอะอะอะ,อะ,อะอยากจะเชิญชวนนักลงทุนไหมคะคุณไทสารครับผมก็อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกสําหรับนักลงทุนที่ ที่ต้องการไปลงทุนในต่างประเทศนะครับแล้วก็มองว่าการลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเนี่ยผมเองผมเชื่อว่ากองทุนนี้จะตอบโจทย์ผู้ลงทุนครับอือค่ะถ้านักลงทุนอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดทั้งในส่วนทีเ a m มบแล้วก็ในส่วนของตัวกองทุนตัวแม่เลยเนี่ยจะเข้าไปในเว็บะอะไรคะเว็บของบริจาทฐานไทยก็ไ www t m b a m c o m ค่ะ ก็ศึกษาข้อมูลได้ก่อนตัดสินใจลงทุนครับแล้วของตัวตัวมาสเตอร์ฟันเหรอคะมาสเตอร์ฟันตรงในในเว็บไซต์ในพอเราเข้าไปเนี่ยก็จะมีมีคลิกบอกได้ฮะแต่ถ้าหากว่าเอออยากอยากจะรู้นะครับมาสเตอร์ฟันโค้ดของบูเบิร์กเนี่ยก็คือ g m g r, r a u แล้วก็ ID ครับอืมถ่ะเผื่อใครอยากจะเข้าไปดูค่ะตรงคำว่า<อ> GMO เนี่ยหาใน Google เนี่ยผมเห็นเลยครับ ค่ะขึ้นมาได้เลยอ่าค่ะคุณพิสารก่อนจะจากกันไปในช่วงนี้นะอยากจะให้ประเมินสถานการณ์สําหรับเศรษฐกิจโลกในช่วงนี้ส่งท้ายสักหน่อยดีไหมคะญี่ปุ่นมันมาแรงเหลือเกินจริงต้องเรียนว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยเออถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย ค่อนข้างมีการฟื้นตัวอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือหรือทางอเมริกาก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้มาตรการ์ว QE อเมริกาเนี่ยฟื้นคนคน,ค,นค่อนข้างเชื่อว่าฟื้นชัวนะครับส่วนยุโรปเนี่ยถ้าเราอ่านข่าวเราจะเชื่อว่าทางยุโรปเองเออตัว ECB เองก็น่าจะมีมาตรการ QE เช่นเดียวกับทางญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นที่พัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปหรือญี่ปุ่นเนี่ยน่าสนใจลงุงรุ่ ส่วน,นอีเมอร์จิงเนี่ยคนส่วนใหญ่ยังยังให้น้ำหนักมาที่เอเชียครับ พราะว่าปัญหาเนี่ยน่าจะค่อนข้างน้อยกว่าภูมิภาคอื่นๆที่เป็นอีเมจิ้งมาเก็ตดังนั้นจริงๆเงินถ้าอยากลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยผมเองผมเชื่อว่าลงทุนได้นะครับในในปัจจุบันความเสี่ยงก็มีพอสมควรแต่ไม่มากเกินเกินไปค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณ p a า s a โอกาสน่าคุยกันได้ครับคับสวัสดีค่ะคุณ paisan คุณตัรงชัยนะคะรองกรรมการผู้จัดการสายงานที่ปรึกษาการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทยกองทุนใหม่ที่ m b Global Return เรเทิร์นยฟ ส่วนคุณะะรัชพลเดี๋ยวพบกันกับคุณะะรัชพลบ่ายโมงทางนิวีวีช่อง18หรือไม่ถ้าติดทูก็28นะคะมีอาจารย์มันชัยด้วยนะคะลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ